Go to live ครับโอเคนะครับมาแล้วนะครับ โอเคครับตอนนี้เข้ามาในพื้นที่ไลฟ์สดแล้วนะครับเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ก็คือนะครับในส่วนของที่ผมแจ้งไปนะครับกับทางช่องนะครับก็คือวันนี้เราได้สั่งซื้อไมค์นะครับไมค์ก็คือตัวนี้นะครับ ผมจะลองทดสอบดูในไลฟ์สดตรงนี้นะครับก็คือนี้ไมค์ที่ผมสั่งมาก็คือไมค์ของ เป็นของ Fifine นะครับ Fifine K683 นะครับก็ราคาก็ประมาณ 1,790 บาทนะครับอันนี้ก็ซื้อมาสำหรับใช้ในการไลฟ์สดนะครับเตรียมแล้วก็สตรีมมิ่งแล้วก็สอนออนไลน์นะครับตอนนี้ก็ราคาก็พอควรนะครับอุปกรณ์นะครับเกรดคุณภาพพรีเมียมเลยนะครับตอนนี้ผมจะลองทดสอบไมค์โดยการไลฟ์สดตรงนี้ตอนนี้ผมเปิดไมค์อยู่นะครับก็ ระดับเสียงก็ น่าจะคุณภาพพอควรนะครับ ก็ตอนนี้ยังไม่มีใครมารับชมนะครับตอนนี้ก็เป็นการทดสอบไมค์ให้กับคุณครูทศพลดูนะครับอันนี้ก็มีอุปกรณ์เพิ่มต่อนะครับครบนะครับทั้ง USB ทั้งขาตั้งนะครับแล้วก็มี กันนะครับเนี่ย
กันน้ำลาย
อันนี้กันน้ำลายนะ <laughs> ก็
จะได้ยินเสียงเราชัดใช่ไหมแล้วเราจะได้ยินเสียงเขาชัด
ครับผม เสียงมันก็จะนุ่มนะครับเสียงมันก็จะนุ่มแบบโอ้เบาๆแบบนี้นะครับก็จะแตกต่างจากไมค์ที่ใช้ในลำโพงคอมพิวเตอร์นะครับก็เสียงมันก็จะออกนุ่มนะครับถ้าเราไปไลฟ์สดสตรีมมิ่งหรือร้องเพลงนะครับ ก็ เวลาอัดเสียงอะไรก็จะเสียงเพราะเสียงนุ่มนะครับ ก็มาสำหรับ เอาไว้ทำช่องนะครับสำหรับช่องของต้นกล้านาดินนะครับ ก็กำลังเริ่มในวันแรกนะครับก็กำลังเตรียมหาอุปกรณ์ต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นกล้องนะครับตอนนี้กล้องก็ใช้กล้องของโทรศัพท์ แล้วก็กล้องของคอมพิวเตอร์ไปก่อนนะครับเพราะว่าเรายังไม่มีงบประมาณในการซื้อนะครับทีแรกว่าจะไปจัด ในส่วนของเลนนะครับใส่กับกล้อง Canon นะครับตอนนี้ ก็ยังไม่มีตังค์นะครับตอนนี้ก็ใช้ไมค์ไปก่อนนะครับตอนนี้โอเค ก็ทดสอบไมค์สิครับโอเคนะครับตอนนี้เป็นการไลฟ์ทดสอบไมค์ดูนะครับ ก็สำหรับ ทดสอบไมค์ครั้งแรกก็ขออนุญาตจบวิดีโอตรงนี้ไว้ก่อนนะครับก็ ทดสอบไมค์ดูนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามต้นกล้านาดินนะครับนาดิน Channel ของเราด้วยนะครับช่องของเราก็กำลังเปิดในวันแรกนะครับเพิ่งได้รับการอนุมัติแล้วก็ผมก็สั่งซื้ออุปกรณ์ต่างๆมานะครับเตรียมพร้อมในเรื่องของการไลฟ์สตรีมมิ่งต่างๆนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็เอาไว้เท่านี้ครับ
เรื่อง